อาจารย์สั่งงานอะไรบ้างนะ วันนี้มา เขียนเรื่องความขัดแย้งหน่อยดีกว่า โอ้ยเสร็จสักที เอ้ย แล้วเพื่อนๆหายไปไหนกันหมดเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนงานเป็นไงบ้างวะ
เนี่ย ทำเสร็จพอดีแล้วเนี่ย
โอ้แม่งดีจัดเลยว่ะเพื่อน
ต้า มึงคิดว่างานเนี้ยคมสันจะโอเคกับหัวข้อที่กูคิดมันเนี่ย
ว่าของมึงก็ดีนะ
กูต้องเขียนเพิ่มอะไรอีกไหม
ว่าของมึงก็ดีแล้วแหละ
อ๋อดีแล้ว
ใช่
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปให้คมสันดูนะ
เออให้มันดูเอา
ได้เลย
ได้ข่าวว่าไปนั่งเขียนหัวข้อมาเหรอ
ใช่
เป็นไงไหนมาดูดิ
เราเพิ่งเขียนเสร็จมาเมื่อกี้เลย
โอ้
เป็นไงบ้าง
กูว่ามันก็ มันก็ดีนะ แต่ว่า กูก็เขียนมาแล้วอ่ะ แล้วกู กูก็คิดว่าที่กูเขียนมา มันก็โอเคอ่ะ มันก็ดีอ่ะ ของมึงมันก็ยัง ยังมีอะไรที่มันขัดขัดใจอยู่อ่ะ งั้นเอาเป็น เอาเป็นของกูแล้วกัน เอาเป็นของกูเลยทำตามที่กูสั่งนั่นแหละ
คมสันกูขอดูงานของมึงหน่อยได้ไหม
งานของกูมันก็ประมาณนี้ไง มันก็ดีแล้วแหละ
เราว่าของเราก็ดีนะ
แล้วมึงว่าไงต้า
ว่ามันดีกว่าของมึงอีก เหรอ ใช่
ไม่รู้อ่ะ ยังไงก็ต้องเอาของกูอ่ะ กูไม่ยอมอ่ะ งานเนี้ย
เอาว่าเอาของมันดีกว่า
ไม่ได้ ยังไงก็ต้องของกู เพราะว่ากูทำมาดีแล้ว กูคิดมาทั้งคืน ยังไงก็ต้องเอางานนี้ ถ้าไม่เอางานเนี้ย จบกัน
เป็นไงวะคมสัน
ก็ไอ้ฟิล์มกับไอ้ต้าดิ มันสองคนรวมหัวกันอยู่ข้างกันอ่ะ ไม่ยอมเอางานที่กูเขียนอ่ะ กูสาเขียนมาทั้งคืนอ่ะ
เออเอาหน่าค่อยๆคุยกัน อย่างน้อยเราก็เป็นเพื่อนกันน่ะ
ไม่รู้อ่ะก็กูตั้งใจเขียนมาขนาดเนี้ยไอ้ต้าก็ยังไปอยู่ข้างไอ้ฟิล์มอ่ะ ไม่ยอมเอางานกูอ่ะ สองคนมันก็ลุมกูอ่ะ
เอา เอาหน้ามันอย่างน้อยมันทำงานด้วยกันน่ะมันก็ต้องเข้าข้างกันดิ
ไม่รู้อ่ะ ไม่สนอ่ะ ถ้าเกิดงานกูไม่ได้ไม่ได้ใช้หัวข้อของกู กูก็ไม่ทำอ่ะ งานเนี้ย
เออค่อยๆคุยค่อยๆคุย
ต้านายคิดว่างานผมโอเคไหม
ว่าก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะ ว่าของมึงดีกว่า
แล้วแบบนี้คิดว่าเรากับคมสันยังจะทำงานกันได้อยู่ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ว่าก็ได้ก็ว่าว่าของมึงก็ดีอะ
โอเค เรามั่นใจละ
ใช่
ขอบใจมากนะต้า
พวกเธอสองคนเป็นอะไร
ก็คมสันนั่นดิมันทะเลาะกับฟิล์มเรื่องงานอ่ะงานที่แบบ ไอออกอะนะมันก็ทำงานของมันมาฟิล์มก็ทำงานของมันมาทีนี้มันก็เลยมีปัญหากัน
อือหือ งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปคุยให้
โอเคฝากด้วยนะ
โอเค ฟิล์มเป็นอะไรทะเลาะกับคมสันเหรอ
ใช่คมสันไม่ยอมทำงานร่วมกับเขาเลย งานของพวกเรายังหาข้อสรุปกันไม่ได้เลย
คือทำมาทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่ทำมาเหมือนทำมาแตกต่างกันความคิดเห็นไม่ตรงกัน
แล้วก็ยังสรุปอันไม่ได้
ใช่คมสันก็จะเอางานของตัวเองอย่างเดียว
จากที่เขาดูเปรียบเทียบกันนะ เขาว่าของฟิล์มดีกว่าของคมสันนะ เธอคิดว่าไง
ไม่รู้เหมือนกันคงต้องไปคุยกันอีกทีเพื่อสรุป เราจะมาเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้เพราะเราเป็นงานกลุ่ม
อืมจะทำยังไงดีนะงานของฟิล์มก็ดีงานของคมสันก็ดีจะทำยังไงให้สองคนนี้กลับมาคืนดีกันมาคุยกันเหมือนเดิมงานก็เป็นงานกลุ่มจะทำไงดีนะ
ฟิล์มเราต้องไปคุยกับคมสันนะ
ได้เลย
คมสันก็ต้องไปคุยกับฟิล์มเหมือนกันนะ
ไปไหน
ไปคุยกับฟิล์มก่อน
ไปก็ได้
เราต้องคุยกันนะเรื่องงานกลุ่มเราจะมาแบ่งเป็นสองฝั่งแบบนี้ไม่ได้ไม่งั้นงานจะไม่เสร็จเอานะ
แล้วจะเอายังไงอ่ะ
เอาแบบนี้นะ เขาว่าเราเอางานเนี่ย คนละห้าสิบห้าสิบไหมล่ะ
ไม่รู้อ่ะ แต่กูก็ยังรู้สึกว่างานกูมันควรจะเป็นงานที่ต้องเอาไปใช้อยู่ดีอ่ะ
อืมเขาก็มองว่างานของคมสันก็ดีงานของฟิล์มก็ดีแต่ว่ามันมาทั้งสองคนแบบนี้เขาว่าควรเป็นห้าสิบห้าสิบมากกว่านะเพราะงั้นออกต้องเป็นคนใจเย็นๆแล้วก็รับฟังคนอื่นด้วยฟิล์มก็เหมือนกันมีความเห็นอะไรออกก็ต้องฟังด้วยนะเพื่อนๆเหมือนกันนะทั้งสองคนมีความเห็นอะไรไหม
ก็ตามที่ใหม่ว่าเลย
อืม เขาก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ
งั้นเอาอย่างนั้นก็ได้ เขาก็เขาก็ไม่อยากมีปัญหาอะไรฟิล์ม อย่างน้อยๆก็ยังมีงานของเขาอยู่ กลุ่มเราก็ยังได้ทำงานกันต่อไป โอเค งั้นก็เอาตามนั้นก็ได้ ฟิล์มกูขอขอโทษนะเพื่อน ที่อาจจะพูดรุนแรงไป อาจจะพูดอะไรไม่ดีไปก็ยกโทษให้กูด้วย กูเป็นคนอารมณ์รุนแรง
ไม่เป็นไรเรากลับมาทำงานด้วยกันเถอะ
โอเคเพื่อน